นี่คือสระอำ
เอากอไก่มาใส่
อ่านว่ากออำกำ นี่คือสระอำ
เอาขอไข่มาใส่
อ่านว่าขออำขำ นี่คือสระอำ
เอาจอจานมาใส่
อ่านว่าจออำจำ นี่คือสระอำ
เอาชอช้างมาใส่
อ่านว่าชออำชำ นี่คือสระอำ
เอาดอเด็กมาใส่
อ่านว่าดออำดำ นี่คือสระอำ
เอาตอเต่ามาใส่
อ่านว่าตออำตำ นี่คือสระอำ
เอาทอทหารมาใส่
อ่านว่าทออำทำ นี่คือสระอำ
เอานอหนูมาใส่
อ่านว่านออำนำ นี่คือสระอำ
เอายอยักษ์มาใส่
อ่านว่ายออำยำ นี่คือสระอำ
เอารอเรือมาใส่
อ่านว่ารออำรำ นี่คือสระอำ
เอาสอเสือมาใส่
อ่านว่าสออำสำ นักเรียนไปปิดเพลงให้คุณครูหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.ได้ค่ะเดี๋ยวจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะได้ค่ะนักเรียนผอ.โทรตามแล้วเร็วๆค่ะ